สีเหลืองกับสีน้ำเงินเจอกันก่อน
โอเค ทุกคนจ๋าตอนนี้แต่ละสีของงดใช้เสียงนะครับ งดใช้เสียง
โอเค สีแดงปิดเสียงก่อนครับ
ของดใช้เสียงนะครับ
สีแดงปิดเสียงครับ
และขอเชิญสีเหลืองและสีน้ำเงินนะครับ
สีน้ำเงิน
ผู้เล่นมาลงสนามได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้โค้ชของเราอธิบายกติกานะครับ
ขออย่างนี้นะครับ ตอนเชียร์ กองเชียร์อย่าลุกเข้ามาในเส้นเหลืองนะครับ ทุกคนอยู่นอกเส้นเหลืองนะ โอเค เดี๋ยวให้ครูโจอธิบายกติกาครับ
ครับกติกานะครับของแชร์บอลนะครับ ผู้เล่นห้าม ห้ามเคาะบอลเลี้ยงนะครับ อย่างแรกเลย ห้ามเคาะบอลและเลี้ยงนะครับ เมื่อจับบอลแล้วให้ยืนอยู่กับที่นะครับ ไม่สามารถเคลื่อนย้ายสองเท้าได้ แต่ว่าเคลื่อนย้ายก้าวเดียวได้นะครับ มีขาหลักหนึ่งขานะครับ ส่วนฝ่ายรับห้ามแย่งบอลจากมือโดยเด็ดขาด นะครับบังได้นะครับ บังได้แต่ห้ามดึงตีกระชากบอลจากมือนะครับ และเมื่อบอลออกข้างก็ให้ส่งด้านข้างนะครับหนึ่งลูกสองคะแนน จุดโทษหนึ่งคะแนนนะครับ และประตูสามารถออกมาลอกเอามาเล่นหน้าเขตได้ แต่ผู้เล่นฝ่ายรุกไม่สามารถเข้าในเขตหัวกะโหลกได้ ในกรณีที่ ประตูนะครับ ปัดโดนตะกร้า ถือว่าเสียประตูนะครับ ถ้าปัดโดนตะกร้านะครับ ถือว่าเสียประตูนะครับ กติกามีเท่านี้ครับ
ขอขอโทษอีกทีหนึ่งนั่นก็คือหมายความว่าเราจะมีสองทีมถูกไหมครับ
เอ่อ ครับผม
การเล่นจะไม่เหมือนบาสเกตบอล เพราะฉะนั้นเมื่อใครแตะบอลแล้วจะต้องอยู่กับที่
ไม่เหมือนครับ ครับ
move ไปได้รอบๆ และส่งให้เพื่อน
ถูกต้องครับ
ห้ามชิงบอลจากมือ
ครับผม
นะครับ แล้วก็ถ้าปัดป้องกัน จะถ้าฝ่ายป้องกันปัดโดนตะกร้า ถือว่าเสียแต้ม
ใช่ครับ
นะครับชูตลงตะกร้าได้สองแต้ม
ได้สองคะแนน
ถ้าโดนลูกโทษได้หนึ่งแต้ม
หนึ่งคะแนน
เข้าใจนะครับ
เปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลาครับ เปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลา
ห้ามวิ่งเข้าไปสกรรมแล้วดึง
ใช่ครับ
กระชากนะครับนั่นโดนลูกโทษทันที
ครับผม ปัดโดนตะกร้านะครับ ก็ถือว่าเสียสองคะแนนเลยนะครับถือว่าเสียจุดยิงเลยนะครับ
โอเคสองคะแนนนะ พร้อมอ่ะนักกีฬายืนเข้าแถวหน้ากระดานครับ
นักกีฬาประจำที
มาเข้าแถวหน้ากีฬาหน้ากระดาน
่
เร็ว มาหน้ากระดานหน้ากระดานหน้ากระดาน หน้ากระดานไว้ มามา พร้อมยัง พร้อมยังขอหน้ากระดานก่อนเลย
เหลือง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 ถือตะกร้าครับเหลืองถือตะกร้าไปด้านโน้น เหลืองถือตะกร้าไปด้านโน้น
ใครถือตะกร้าไปฝั่งนู้น
เอ่อน้ำเงินเจ็ดคนนะครับ น้ำเงินครับใครถือตะกร้าไปก่อนครับน้ำเงิน
สองสี่หกเจ็ด
ใครถือตะกร้าครับ เชิญเลย
อ้าวก่อนเริ่มเล่นเอาขอเสียงสีเหลืองหน่อย
ปัดไปด้วยครับ
สีน้ำเงิน
สีเหลืองใครปัดไปนะครับประตู คนปัดนะครับคนปัดตะกร้าไปแล้วนะครับ โอเคครับครบครับคุณเชียง
เอาเอาสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน
ประตูน้ำเงินครับโอเคครับ
อ่า อ่า
สีเหลืองตะกร้าเหลืองขึ้นครับตะกร้าสีเหลืองยืนครับ
ตะกร้าเหลืองขึ้นเก้าอี้เลยครับมา
โอเคครับ รับบอลแล้วหล่นจากเก้าอี้ถือว่าไม่ได้คะแนนนะครับต้องยืนอย่างสมบูรณ์บนเก้าอี้ครับ
คนปัดอย่าลืมนะครับถ้าคุณปัดโดนตะกร้าเสียสองแต้มทันที พร้อม รอนกหวีดนะครับ
เอาละครับจำบอลตรงกลางนะครับจำบอลตรงกลางนะครับ สิบนาทีครับเวลาไหล ของสีอะไรครับ น้ำเงินครับสาม สี่ห้า หกเจ็ดอันนี้สีอะไร น้ำเงินยกมือครับ สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดครับน้ำเงินออกคนหนึ่งครับ
น้ำเงินออกคนหนึ่ง
โอเคครับ ครูน้ำที่เส้นเลยครับครูน้ำ
กองเชียร์ราเชียร์อย่าล้ำเข้ามาในเส้นนะครับ
เวลา เจอครับพร้อมครับจำเล่นเลยครับ โยนครับลูกนี้
เอาแล้
เหลืองปัดมา
วเร็ว
น้ำเงินครับส่งมาทางด้านซ้ายลูกนี้ยังไม่ได้สีน้ำเงิน ลูกนี้ครับวิ่งครับ ส่งบอลด้านข้างครับ
หยุดครับหยุดส่งบอลข้างครับสีเหลืองรับบอลแล้วห้าม
บอลหลุดด้านข้าง โอเคครับ
วิ่งครับ น้ำเงินได้น้ำเงินได้เหลืองวิ่ง
สีเหลืองได้ส่งข้างครับลูกนี้
เงินได้เมื่อกี้เหลืองวิ่งเหลืองวิ่ง
อ่าครับ สีน้ำเงินครับมาตรงกลางครับด้านหน้าสีน้ำเงินมาทางขวาแล้วก็ลูกนี้แล้วก็แล้วก็ไงเรียบร้อย สองคะแนนครับ อ่าครับนี่สีเหลืองสีเหลืองนี่ขึ้นมาครับจากหลังเบอร์สามมาหน้าครับลูกนี้ยังได้หรือเปล่าแล้วก็บอลออกข้างครับ สีน้ำเงินได้บอลครับนี้ สีน้ำเงินส่งมากลางตรงนี้ระวังด้วยครับ อ่าครับสีน้ำเงินได้อยู่สีน้ำเงินจับมา สีน้ำเงินส่งทางซ้ายซ้าย ลูกนี้เบิ้ลบอลนะครับเด้งบอลไม่ได้นะครับ โอเคครับ ส่งบอลข้างครับสีเหลือง สีเหลืองส่งด้านหน้าปัดออกไปครับเป็นบอลของสีเหลืองอีกครั้งหนึ่ง อ่าครับตอนนี้ สีเหลืองส่งมาทางขวาครับแล้วยังไงทางซ้ายกองหน้า ยิงยังไม่อยู่ครับตรงนี้ อ่าน้ำเงินโต้กลับมา อ่าครับเก้านะครับ เป็นบอลของสีน้ำเงิน
แม่ทีมสีเหลืองบิวลูกทีมหน่อยนะ
สีเงินมาครับมาหน้าปัดด้านนี้ทางขวาน้ำเงินชุดยังอยู่ครับตรงนี้เอาครับ สีเหลืองโต้กลับมา สีเหลืองมาครับตอนนี้ตรงกลาง ตรงกลางมาที่ข้างหน้าแล้วสีเหลืองยังไงชุดไกลครับตรงนี้ยังไงยังอยู่ครับ อ่าครับน้ำเงินเริ่มจากประตูมา มาที่กองหลังครับน้ำเงินออกมาทางขวาสีเหลืองตัดได้สีเหลืองส่งมาครับ ส่งมาที่กองหน้าอีกครั้งหนึ่งบ่ายสาม ตรงนี้เป็นไงครับ ตรงนี้เบิ้ลบอลครับ ส่งด้านข้างครับ ออกข้างก่อนครับออกข้างก่อนครับ อ่าตอนนี้ สีน้ำเงินมาครับน้ำเงินคว้างยาวมาครับ ตัดได้เลยสีเหลือง เป็นบอลทุ่มเข้าของสีน้ำเงิน อ่าน้ำเงินส่งมาที่กองหน้าทางซ้ายยังไงลูกนี้สองคะแนนหรือเปล่าเรียบ
เอาแล
เรียบร้อย
้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
อ่าครับตอนนี้สีเหลืองครับโยนมาข้างหน้าหมายเลขสามข้างหน้าแล้วก็ชูลูกนี้ไงยังอยู่ อ่าครับ สีน้ำเงินโต้มาข้างหน้า มาที่กองหน้าครับแล้วก็ยังไงลูกนี้ เอายังไงสองคะแน
โอ้โห
น เปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลาเลยนะครับเปลี่ยนตัวได้เลยครับเปลี่ยนได้เลยเล่นต่อได้เลยครับเล่นได้เลย
ชนะแน่ชนะแน่
อ่าครับ
สีเหลืองแพ้แน่
สีฟ้าครับฟ้าโต้กลับมา
เออสีเหลืองเร่งมือหน่อย สีเหลืองเร่งมือหน่อ
ขวาที่กลางครับต่อไปทางขวา
ย
ตรงนี้
เร็วๆเดี๋ยวพี่ฟ้าอาย
สีเหลืองมาที่กองหน้ายังไง
เร็วๆสีเหลืองเดี๋ยวพี่ฟ้าอาย
อ่ายังไม่อยู่ แล้วก็ประตูแดงออกมาครับ
สีเหลืองอย่าทำให้พี่ฟ้าขายหน้านะคะ
สีเหลืองครับเล่นเร็วลูกนี้สีเหลืองประตูประตูประตูโอ้ ยังไงเหลือจะเชื่อลูกนี้ไม่ได้ครับลูกนี้ ตกครับไม่ได้ครับไม่ได้
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว โอ้มีอะไรอยากจะบอกนักกีฬาไหมคะ
อ่อนให้ก่อนค่ะ บอกว่า save save แรงเพราะเดี๋ยวเราเราโยนติดกันหลาย ๆ รอบแล้วเดี๋ยวสีฟ้าเขาจะใจแป้ว
อ่าครับสีเหลืองโต้กลับมาอยู่
อ่าแต่ว่าใกล้หมดเวลาแล้วนะ <laughs> อ่ามาเร็ว อ่าเร่งมือหน่อย
สี สีฟ้ามาข้างหน้าสีฟ้าโดนปัดด้านนี้สีฟ้ายังไงไปชุดเลื่อนไม่ได้ครับลูกนี้ ยังไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้
อ่าครับสีเหลือง